เห็นได้นะมันเป็นรูปปาก มันเป็นปากของโลกหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะลองหมุนข้างสิ ก็กลับมาแล้วนะครับกับช่องคนเหงา Aricano เจมส์ Aricano ครับ กลับมาแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้ทำรายการมันเป็นยังไงนะเพราะว่าผมเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบของการลงคลิปในช่องหน่อยนะก็คือแบบว่าทุกๆอาทิตย์เว้นอาทิตย์ในวันพฤหัสเนี่ยมันจะมีแบบว่ารายการที่ไม่ใช่รายการมันเป็นยังไงนะก็คือสมมติว่าคลิปเนี่ยในวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคลิปเบ็ดเตล็ดและก็ส่วนอาทิตย์หน้าวันพฤหัสก็จะเป็นคลิปมันเป็นยังไงเหมือนเดิมแบบว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันจะลงมันเป็นยังไงรายการเดียวอยู่แล้วนะฮะ มันก็สลับกันไปอะมันจะได้แบบมีความหลากหลายในช่องซะหน่อยไง ทำมันเป็นยังไงอย่างเดียวมันเบื่อฮะผมเนี่ยเบื่อ <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาทำรายการนี่เลยก็คือบอกไปแล้วเหมือนกันก็คือรายการคนเหงาพาเที่ยว กลับมาทำอีกสักนิดแล้วกันก็คือเที่ยวทิพย์นะฮะคือไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ในบ้านนะ ไปแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีฝ่านี่เลยแล้วก็อยู่ในที่ Google Map เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะไปไหนดีซึ่งมันมีประเทศที่ผมอยากไปหลายที่มากๆเลยนะเว้ย เดี๋ยวลองไปสักแคนาดากัน ประเทศเนี้ยผมก็อยากไปเหมือนกันเว้ยแคนาดาเนี่ยแคนาดาไปเลย นี่แคนาดา เพราะว่าธรรมชาติมันสวยเว้ยบ้านเราก็สวยแหละแต่มันสวยคนละแบบไงโอ้ยเดี๋ยวนี้เลยนี่ เขียวมรกตมาเลยมันจะเป็นไงวะมีที่ลงไหมมีที่ลงอยู่ไอ้ต้องดูจากมุมไหนดี มุมนี้ดีฝ่ะ ไง โอ้โห เหมือนบ้านเราเลย <laughs> ลองไปที่อื่นลองที่อื่น เนี่ย โอ้โห ถ้าผมมีบ้านอย่างนี้ผมตายเลยเนี่ยแต่มันไม่น่าจะใช่บ้านเนอะเป็นโกดังอะไรสักอย่างอะเนอะดูวิวดิคิดสภาพนอนตื่นมาแล้วเจอวิวอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห ดูดินั่นมันน่าจะเป็นศูนย์วิจัยอะไรสักอย่างอะเนอะตั้งอยู่กลางเกาะกลางเลยเนี่ยโอ้โหดูดิ เฮ้ย <laughs> โคตรสวยอะ โอ้ภูเขาล้อมรอบภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งวิวอย่างเงี้ยบ้านเราหาไม่ได้แน่ๆฮะไอ้ที่มันมีภูเขาน้ำแข็งเนี่ย โอ้ยเรามาแถวแบบทะเลที่ทะเล อ่างเก็บนกอ่างเก็บน้ำภูเขาเนี่ย คือผมเป็นคนอย่างนี้เว้ยผมเนี่ยเกิดที่ชลบุรีใช่ไหมศรีราชาผมก็จะเบื่อผู้แบบน้ำทะเลเป็นพิเศษเลยเว้ยเพราะว่าเห็นมาแบบ20กว่าปี ก็ตั้งแต่เกิดมา24ปีอะเห็นแต่ทะเลก็คือแทบจะไม่ได้เที่ยวภูเขาเลยเว้ยผมก็เลยแบบว่าอาจจะเบื่อผู้แบบน้ำซะหน่อยนึงนะด้วยแบบเป็นแบบทะเลสุดลูกหูลูกตาอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะผมจะเบื่อเว้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยไปเที่ยวคือต้องไปเที่ยวอย่างงี้เว้ยแบบมีแอ่งน้ำมีภูเขาแบบ โอ้โหเนี่ยนั่นน่าไปปีนเขาอะ โหน่าไปมากๆเลยอ่ะอ๋ออีกที่หนึ่งที่ผมอยากจะขึ้นไปก็คือจุดที่สูงที่สุดในโลกเว้ยภูเขาเอเวอเรสต์นั่นเองฮะค้นหาเลยนี่ ยอดเขาเอเวอเรสต์ นี่เนี่ย ไม่มีเลยเหรอไม่มีที่ให้ ลงมาเลยเหรอ โอ้เสียใจว่ะ อยากลงไปในเอเวอเรสต์อ่ะลองยอดเขาภูโมริ ยอดเขาภูโมริ โอ้ยเนี่ยผมเนี่ย โคตรอยากไปอย่างนี้เลยโคตรอยากปีนเขาอย่างเงี้ยซึ่งผมไปดูคลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมว่าผมน่าจะปีนไม่ถึงนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันต้องแบบมีความทรหดมากอะใช้เวลาเดินเป็นแบบเป็นเดือนๆใช่ไหม ต้องแบบว่าค่อยๆเดินอะเพราะว่าข้างบนเนี่ยอากาศมันน้อยมันก็แบบให้แบบร่างกายปรับตัวไม่งั้นเราอาจจะช็อกตายได้ ที่ไหนอยากไปนะประเทศอะไรนะมันชื่อประเทศว่าอะไรปะอ๋อนี่นิวซีแลนด์นิวซีแลนด์ผมก็อยากไปเหมือนกันนี่เลยนิวซีแลนด์ เนี่ยแหละ ลองดูนี่สิ ป้าบเข้าไป เอ้ย โอ้เขาปั่นจักรยานเหรอโอ้โคตรชิลปั่นจักรยานที่ชิลมากเลยว่ะ โอ้ยถ้าผมปั่นได้ทั้งวันอ่ะจริงๆ <laughs> ถ้าวิวขนาดนี้นะ โอ้ย เนี่ยผมอยากไปมากเลยนิวซีแลนด์อ่ะธรรมชาติสวยๆมีทั้งภูเขามีทั้งอะไรเนี่ย ดูดิ โอ้โห ผมเป็นคนชอบภูเขามากๆเลยเว้ยเพราะว่าผมเบื่อทะเลไงเบื่อน้ำไงเพราะว่ามันเห็นน้ำมาทั้งชีวิตอ่ะเนี่ยอยากไปอย่างเงี้ยแล้วต้นหญ้ามันดูเป็นพุ่มๆน่ารักชิบหายเลย <laughs> ก็เนี่ยนะประเทศคร่าวๆที่ผมอยากไปอ่ะทีนี้เราก็มาดูแบบว่าจุดแปลกๆในโลกกันดีฝ่าว่าแบบในโลกนี้เนี่ยมันมีสถานที่อะไรที่แบบแปลกๆบ้างหรือแบบอะไรที่มันประหลาดประหลาดบ้างตึกประหลาดประหลาดหรือแบบทุ่งหญ้าประหลาดประหลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปเอาพิกัดมาแล้วเว้ย ไปที่แรกเลยดีกว่าก็คือเป็นสถานที่ที่เขาบอกว่าถ้ามองจากมุมบนเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะเว้ยเนี่ยผมไปก๊อปพิกัดมาแล้ว นี่เห็นไหมนี่ไงมันชื่อว่าอะไรเนี่ย Protest Point เหรอมันคืออะไรวะแล้วมันทำไปเพื่ออะไรใช่ไหม แต่ว่ามันสวยไงเห็นไหมมันคือน้ำนะเว้ยเนี่ย มันเป็นน้ำนะเว้ยเขาแบบเขากักเก็บน้ำไว้อะมันคือเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ลองไปหาแล้ว Google นี่มันคือไว้ทำอะไรอ๋อมันคือที่ผลิตโพแทสเซียมคลอไรด์เขาเลยต้องกักเก็บน้ำเอาไว้นี่ อ๋อคิดว่าเขาทำแบบเป็นแบบศิลปะไม่ใช่มันคือที่ผลิตโพแทสเซียมคลอไรด์ นี่อ๋อ แต่มองจากข้างล่างมันก็สวยนะเนี่ย ไปสถานที่ต่อไปดีกว่าที่มันแปลกๆสถานที่ต่อไปเนี่ยนะฮะก็คือสถานที่ที่มีรอยแปลกๆบนพื้นเว้ยซึ่งมันตั้งอยู่ที่เนวาดาอเมริกาอยู่ในพิกัด 37-116 37-116 แล้วก็ดูพิกัดตรงนี้เลยนี่39-116 116ถูกแล้ว แล้วก็เลื่อนไปหา37ไปทางซ้าย นี่เจอแล้วนี่ มันชื่อว่าอะไรอ่ะชื่อมันก็ตรงตัวมาเลยนะก็คือ Giant Triangle สามเหลี่ยมยักษ์มันคืออะไรวะไหนลอง search Google ดิ Giant Triangle อ๋อมันก็มีแบบหลายๆที่อะเนอะหาไม่เจอว่ะแล้วมันลงไปดูได้ไหม ลงไปดูไม่ได้เว้ยเนี่ยเห็นไหม ใครเป็นคนทำUFO หรือเปล่าไม่น่าจะใช่ <laughs> แล้วก็ไปดูสถานที่ต่อไปดีกว่าเขาบอกว่าสถานที่นี้เนี่ยมันมีตึกรูปร่างประหลาดๆด้วยเขาบอกมันอยู่ที่ดิกสันสหรัฐอเมริกาไหนลองหาดูดิกสันสหรัฐอเมริกา นี่สหรัฐอเมริกาอยู่พิกัดที่ 41.8 ลบ 89.4 เหรอแถวๆเนี้ยเหรอบอกมันจะมีตึกรูปร่างประหลาดประหลาดคล้ายๆคล้ายอะไรเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> นี่ <laughs> เจอแล้ว <laughs> นี่ไงโบสถ์ทำไมรูปร่างมันเหมือนกับ ศิวลึง <laughs> นี่ไงนี่แหละมันคือโบสถ์ใช่ไหมตอนเขาสร้างอะเขาไม่คิดถึงนะว่ามันมุมบนมันจะมองเป็นยังไงอะแต่มุมบนมองแล้วมันแบบโอ้โห เราลองลงดูใกล้ๆดิเนี่ยถ้ามองมุมข้างล่างมันก็ปกติใช่ไหมไม่มีอะไร พอมามุมมองข้างบนเท่านั้นแหละ พามพาม <laughs> โอ้ยเหมือนจริง <laughs> ไปที่ต่อไปดีฝ่าเขาบอกว่าที่ที่นี้เนี่ยมันมีรูปร่างเหมือนปากเว้ย ไปเราไปหาดูนี่เลยพิกัดนี่เลยนี่ขอพิกัดไปแล้วนี่ ค้นหา นี่ไงเห็นไหมมันเป็นรูปปากเลยเว้ย เห็นได้นะมันเป็นรูปปาก มันเป็นปากของโลกหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะลองหมุนข้างสิ โอ้ย มันเหมือนอะไรเนาะ โอ้ยโอ้ยิ่งซูมไกลยิ่งชัด มองมุมนี้ดีแล้วครับ ให้มันเป็นปากดีแล้ว โอ้ย มีทั้งปู่มีทั้งจิเลยกู แล้วก็ผมจะมีให้ดูอย่างหนึ่งเว้ยก็คือ Google Earth เนี่ยเขามีระบบแบบใหม่เว้ยก็ไม่ใหม่หรอกมันก็เก่าแล้วแหละมันก็คือระบบย้อนเวลานี่เลยแล้วก็มาเข้า Google Earth ใช่ไหมมานี่เปิดใช้งานเลย Earth Google Earth ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีระบบ Time Lapse เว้ยก็คือระบบย้อนเวลานี่เนี่ยนี่ Time Lapse in Google Earth นี่เลยนี่เลยนี่เลยแล้วเราก็มาดูว่าน้ำแข็งบนโลกนี้เนี่ยมันละลายไปขนาดไหนแล้วเว้ยนี่เลยนี่เลยตรงนี้เลย เนี่ย ที่โคลัมเบีย น้ำแข็งมันละลายย้อนไปเมื่อ30ประมาณ30กว่าปีที่แล้วเกือบ40ปี ดูนะ30กว่าปีที่แล้วเป็นอย่างนี้นะเกือบ40ปีเนี่ยแล้วไป แล้วดูนะแล้วดู นี่คือสาเหตุของโลกร้อนเว้ย ดูมันค่อยๆลดดู 2020น้ำแข็งหายหมดแล้ว นี่ลองหยุดไปที่2020นี่น้ำแข็งไม่มีอยู่แล้วเว้ยโอ้โหมันก็ใจหายนะ เนี่ยมันทำให้รู้ว่าโลกเราร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเว้ยนะแล้วดูต่อไปมันคืออะไรมั่ง มีอะไรให้ดูอีกเนี่ยนี่อะไร มันคืออะไรอ๋อมันคือการเจริญเติบโตของเมือง ลาสเวกัส ฮะ ไหนดู ลาสเวกัสนี่คือเมืองลาสเวกัสนะดูว่ามันจะเจริญไปขนาดไหนไป โอ้ดูค่อยๆขยายดู โอ้ย ก็แบบ ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูเป็นรอบข้างแล้วอะ โอ้ย แล้วต่อไปมาดูนี้ดีฝ่านี่มันคือคนเราเนี่ยได้ไปถางป่าเว้ยเพื่อที่จะมาทำฟาร์มของไอ้ถั่วเหลืองอะแล้วมันทำให้ป่าเนี่ยมันเสื่อมโทรมมากๆเลยเว้ย นี่กดนี้เลย นี่เลย soybean farming ตรงตัวเลย ดู เมื่อ30ปีที่แล้วดูเห็นไหมคนมันเริ่มถางป่าเพื่อที่จะทำ ไร่ของถั่วเหลืองเว้ยดู ป่าหมดเลย ป่าเกลี้ยงเลยมีแต่ไร่ นี่แหละฮะ คนเราเนี่ยแม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลยเว้ย <laughs> พูดตรงๆไปว่าวะมนุษย์เราเนี่ยแม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลยเว้ย เราไม่เผื่อแผ่ให้แบบว่าสัตว์ชนิดอื่นบนโลกเลยมันจะอาจจะดูโลกสวยไปนะมันก็แบบปกติแหละสัตว์ที่แข็งแกร่งมันก็ต้องครองโลกอยู่แล้วล่ะฮะ แต่มันก็อนาคตแล้วเนอะคนมันต้องเปลี่ยนเลยแล้วล่ะฮะมันต้องแบบดูแลรักษาโลกให้ดีกว่านี้แล้วอะอย่างที่ผมให้ดูใช่ไหมว่าน้ำแข็งเนี่ยมันแบบละลายไวขนาดไหนเพียงแค่แบบ30กว่าปีเองอะมันแบบละลายจนหมดเลยอะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาโลกนี้นะฮะ เป็นไงหล่อซะจริงเจียว <laughs> ผมก็ไม่ได้อยากจะพูดหล่อแต่มันก็เป็นเรื่องจริงอะเพราะว่าเห็นไหมอย่างทุกวันเนี่ยมันก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆทุกวันเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยมันแทบจะไม่มีหน้าหนาวเลยเว้ยแบบพวกแบบตะวันออกหรือภาคกลางอย่างเงี้ยหรืออีสานอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่มีหน้าหนาวเลยเว้ยมันแทบจะเป็นแบบว่าเป็นแค่2ฤดูเลยว่าคือหน้าร้อนกับหน้าฝนนะมีสองฤดูอะประเทศไทยอะเอาวันนี้ก็พอแค่นี้กันดีกว่านะครับสำหรับคนเหงาพาเที่ยว Ep.4 รอบนี้นะฮะ ก็แบบว่าเที่ยวทิพย์กันแบบขำๆเฮฮาแล้วกันนะ หลังจากที่โควิดเนี่ยเราไม่ได้ออกไปไหนเลยไงก็แบบอยากจะพามาแบบเปิดหูเปิดตาบนโลก ไม่รู้จะเปิดหูเปิดตาหรืออะไรมากกว่านะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับกับรายการเบ็ดเตล็ดของช่องผมนะฮะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอาทิตย์ต่อๆไปเนี่ยผมจะทำอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วเนอะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับรายการมันเป็นยังไงในวันอาทิตย์นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะจ๊ะ
Don't wanna hold back. Don't wanna hold back.